สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการค้นหาข้อมูลจากหลายแผ่นงานหรือว่าหลายชีตง่ายๆนะครับโดยใช้คำสั่ง text finder นะครับมาดูหลักการนะครับ อันดับแรกเลยเราจะต้องออกแบบชีตแบบนี้นะครับชีตที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นเหมือนชีตสารบัญนะครับเราใส่ ไอ ดี นะครับที่เราต้องการจะค้นหาไว้นะครับและคอลัมน์ที่สองเนี่ยนะครับใส่ชื่อชีตไว้นะครับว่า ไอ ดี นี้อยู่ชีตไหน ไอ ดี นี้อยู่ชีตไหนนะครับจากนั้นในแต่ละชีตนะครับก็มี ไอ ดี นะครับอยู่ข้างหน้าแบบนี้แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดที่เราต้องการนะครับแต่ละชีตนะครับมี ไอ ดี ข้างหน้าแล้วก็มีข้อมูลทั้งหมดที่เราต้องการนะครับวิธีการเขียนโค้ดทำยังไงเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับอันดับแรกก็นะครับไปที่ส่วนขยายแอปสคริปต์เปิดขึ้นมานะครับจากนั้นก็สร้างฟังก์ชันขึ้นมาครับฟังก์ชันนะครับผมจะตั้งชื่อฟังก์ชันว่า find data ก็แล้วกัน find data นะครับเสร็จแล้วนะครับสร้างตัวแปรขึ้นมาตัวนึงนะครับอ่ะ const นะครับ ss มีค่าเท่ากับ spreadsheet app นะ dot get active spreadsheet นะเข้าถึงชีตแรกให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ dot นะครับ get sheet by name นะครับ get sheet by name แบบนี้นะครับใส่ single quote เข้าไปนะครับแล้วก็เอาชื่อชีตแรกมานะครับเราจะค้นหาจากชีตแรกก่อนก็คือชื่อชีตอะไรก็นะครับตามชื่อนั้นเลยใส่เข้าไปนะครับในตัวนี้นะครับ Ctrl V นะครับเมื่อเราเข้าถึงชีตเสร็จต่อไปนะครับเราจะทำการค้นหานะครับผมขอสมมุตินะครับตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า ไอ ดี ก็แล้วกันนะครับมีค่าเท่ากับนะครับก็เอา ไอ ดี ตัวอย่างในชีตของเรานี่แหละนะครับมาทดสอบนะครับผมก็จะใส่เข้าไปเป็นนะครับค่านี้นะครับจากนั้นนะครับเราจะไปหานะครับชีตจากการค้นหาได้อย่างไรนะครับผมก็จะหาชีตนะครับชีต ss name นะครับชื่อชีตนะครับถ้าค้นหา ไอ ดี นี้นะครับเราก็ต้องการชื่อชีตอยู่ขวามือนะครับอยู่คอลัมน์ที่สองเนี่ยเราจะใช้คำสั่งยังไงนะครับก็นะครับให้ชีต name มีค่าเท่ากับ ss ตัวนี้นะครับแล้วก็ dot create text finder ขึ้นมานะครับใช้ text finder ค้นหานะครับเร็วที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ใส่ตัวแปร ไอ ดี เข้าไปนะครับไปค้นหา ไอ ดี ตัวนี้นะนะครับจากนั้นนะครับ dot find next นะครับ find next ค้นหาไปเรื่อยๆนะครับถ้าเจอแล้วนะครับถ้าเจอแล้วก็นะครับให้ dot offset นะครับไปดึงค่านะครับจาก offset มานะครับเวลาที่มันค้นหาเจอสมมติว่ามันค้นหาหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเนี่ยนะครับ ตำแหน่งของ offset ตัวนี้เมื่อมันเจอตัวมันก็คือแถวศูนย์คอลัมน์ศูนย์นะครับก็คือ offset ศูนย์ ศูนย์นะครับ เราต้องการชื่อชีตนะครับมันก็คือแถวศูนย์คอลัมน์หนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์ หนึ่งตัวนี้ก็เป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ระบุเลยเราต้องการศูนย์แถวศูนย์นะครับคอมมาคอลัมน์หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับก็ dot get value มันออกมานะครับเพื่อจะเอาชื่อชีตนะก็ dot get value นะครับไม่มี s นะครับ เสร็จแล้วก็ลอง logger dot log ดูนะครับ log ค่าออกมาดูก่อนนะครับเพื่อความมั่นใจว่ามันได้ชื่อชีตมาจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็เอา sh name นี่แหละมา log ดูนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มบันทึกก่อน แล้วลองเรียกใช้ฟังก์ชัน find data ก่อนนะครับ เนี่ยมาแล้วนะครับได้ชีตหนึ่ง สอง สามนะแปลว่ามันได้ชื่อชีตหนึ่ง สอง สามมาแล้ว หรือลอง test นะครับสอง สอง สองดูก็ได้ว่ามันได้สี่ ห้า หกไหมนะครับแล้วก็ลองเปลี่ยนตัว test ตรงนี้ สอง สอง สองนะครับแล้วก็ลองเรียกใช้ดูนะครับ จะได้ชื่อชีตอะไรนะครับนี่ได้ชื่อชีตว่าชีตสี่ ห้า หกนี่เยี่ยมแล้วนะครับเราได้แล้วนะครับโอเค พอเราได้นะครับชื่อชีตมาแล้ว ต่อไปนะครับเราก็จะไปสร้างนะครับชีตใหม่ขึ้นมานะครับเป็น new sheet ก็แล้วกันนะครับ new new sheet เนาะ new ss ก็ได้นะครับ new sheet นะครับ มีค่าเท่ากับนะครับคำสั่งเดิมเลยนะครับคือคำสั่งตัวนี้นะครับ เราจะเข้าถึงชีตนะครับก็ spreadsheet app get active spreadsheet get sheet by name เหมือนเดิมนะครับแต่เราจะเอาชื่อชีตตัวนี้นะครับเนี่ยที่เราได้ชื่อมาแล้วว่าอยู่ชีตไหนเนี่ยนะครับใส่เข้าไปแทนตรงนี้นะครับ มันตัวนี้ก็ลบออก เรา Control V นะครับตัวแปรนี้ลงไปนะครับ มันหาได้หนึ่ง สอง สามมันก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามมันหาได้สี่ ห้า หกมันก็จะวิ่งไปสี่ ห้า หกก็ไปเปิดชีตใหม่ขึ้นมานะครับ เมื่อไปเปิดชีตใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับมันก็จะค้นหาอีกรอบหนึ่งนะครับมาค้นหาในชีตใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับค้นหาตัวเดิมนี่แหละนะครับ ทีนี้เราต้องการแถวมันนะครับเราอยากรู้ว่าถ้าเนี่ยนะครับได้หนึ่ง หนึ่ง สองเนี่ยมันอยู่แถวที่เท่าไหร่ ถ้าเรารู้แถวแล้วก็ได้ข้อมูลทั้งแถวนั่นเองนะครับวิธีการค้นหาแถวแล้วก็ สร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ const นะฮะ row ตั้งชื่อว่า row ก็แล้วกันนะครับ มีค่าเท่ากับนะครับชีตใหม่นะครับก็คือ new sheet new sheet ตัวนี้นะครับ dot เหมือนเดิมนะครับ create text finder อีกครั้งหนึ่งนะครับเปิดวงเล็บขึ้นมาแล้วก็นะครับค้นหา ไอ ดี อันเดิมนะครับ แล้วก็ dot find next เหมือนเดิมค้นหาไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเจอนะครับ ถ้ามันเจอแล้วทำยังไงนะครับทีนี้เราก็ต้องการนะครับ เลขแถว นะครับต้องการเลขแถวก็คือนะครับ Get row index อ่า index ของแถวนั้นมันอยู่แถวที่เท่าไหร่นะครับ dot get row index นะครับ พอเรารู้แถวเสร็จก็สบายแล้วนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ เราก็ log ดูก่อนนะครับ ว่ามันได้ แถวมาจริงไหมนะครับ ก็ลองเอา logger log เนี่ยเอา row นะครับมาเช็คก่อน นะว่าได้แถวที่เท่าไหร่ก็เรียกใช้ดู นะครับว่า ไอ ดี สองสองสองเนี่ยอยู่ในชีตมันอยู่แถวที่เท่าไหร่ อ่ะตอนนี้มันบอกว่า เอ่อ ชีตสี่ห้าหกนะ แถวที่ สอง จริงไหมนะครับบอกชีตสี่ห้าหกแถวที่ สอง จริงด้วยเห็นไหมครับเนี่ย ไอ ดี สองสองสอง นะครับ เพื่อความมั่นใจอีกนะครับว่าจริงหรือหลอกนะครับก็ลองเปลี่ยนเป็น ไอ ดี สองสองสามซิมันจะได้แถวที่ สามไหมอ่ะแล้วก็ลอง test อีกนะครับ สองสองสาม นะครับมันจะต้องได้เลข สาม ออกมา ก็แปลว่า ได้แถวที่ถูกต้องแล้วแบบนี้เห็นไหมครับ สามจุดศูนย์ แปลว่าได้แถวที่ สาม มาแล้ว เมื่อเรารู้แถวแล้วสบายแล้วนะครับ เราก็นะครับ อาจจะ สร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เพื่อเราจะเก็บค่านั้นนะครับ เช่น array let array นะครับ เป็น ตัวแปรขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็นะครับ ไปเก็บข้อมูลเลยนะครับว่า มีค่าเท่ากับ new sheet นะครับ ข้อมูลอยู่ที่ชีตใหม่ก็คือ new sheet เนาะ new sheet dot get นะ dot get range เลย ครับ dot get range ข้อมูลมาเลยนะครับ dot get range จากนั้นระบุแถวก่อนนะครับ ค่าแรกก็คือระบุแถวก็คือ row ที่เราได้นี่แหละนะครับ แถวก็คือ row ที่เราได้นะครับเราได้แถวที่เท่าไหร่มา แล้วคั่นด้วยคอมมานะครับ ค่าที่สองนี้ก็คือนะครับคอลัมน์ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราต้องการเอาไปทั้งหมดเลยนะครับ เอาไปทั้งหมดเลยก็นี่คือคอลัมน์หนึ่งนะครับไล่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก คอลัมน์เนี่ย นะครับ เอาจากคอลัมน์หนึ่งไปนะครับ แล้วก็คอมมาเอาทั้งหมดกี่แถว ก็บอกเอาไปแถวเดียว แถวที่เจอนั่นแหละนะครับ แล้วไปกี่คอลัมน์นะครับใส่คอมมาไปเรื่อยๆนะเอาไปทั้งหมด หก คอลัมน์ นะครับ เสร็จแล้วก็ dot get จะ get value หรือ get display value ก็แล้วแต่ อย่าลืมใส่ s ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็น เป็นข้อมูล มากกว่า หนึ่ง ค่านะครับ เป็นแบบช่วงนะครับ เป็น range นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลอง log ดูอีกครั้งหนึ่งนี่เพื่อความมั่นใจว่ามันได้ข้อมูลในแถวนั้นจริงไหมนะครับ ได้ทุกอันจริงไหมนะครับ ก็ลอง log ดู ก็เอาอะไรมา log ก็เอา array นี่แหละนะครับมา log ดู นะครับ แล้วก็ลองเรียกใช้ดูซินะครับ ไอ ดี สองสองสามนะครับ ได้อะไรมาเห็นไหมครับ ได้สมศักดิ์เห็นไหมครับ ได้มาหมดแล้วนะศักดิ์ศักดิ์ศักดิ์เนี่ยนะครับ ก็ไปดูที่ ไอ ดี สอง หนึ่งสองสาม เห็นไหมครับ สมศักดิ์มาแล้วเห็นไหมครับ ได้ข้อมูลมาหมดเลยเห็นไหมครับ สบายละเห็นไหมครับ นี่นะครับ พอเราเราได้ข้อมูลทั้งหมดมาแบบนี้นะครับอ่ะมันเป็นข้อมูลแบบ array สองมิติใช่ไหมอยากได้นะครับ เป็น array มิติเดียวทำยังไง ก็ระบุอ่า index ของ array ตัวนี้ก็ได้นะครับ ใส่ศูนย์ลงไปนะครับ ใส่ศูนย์ลงไปนะครับ นะก็จะเป็น array มิติเดียวอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะเอาไปใช้แบบ มิติเดียวหรือสองมิติใช่ไหมก็เป็นวงเล็บสี่เหลี่ยมนะครับ อันเดียว พอเราได้แบบนี้แล้วก็ return นะ <laughs> ครับ ก็ return นะครับ กลับไปเลยนะครับ ก็ return ค่าที่ได้กลับไป ถ้ามีการเขียนโค้ดนะครับ มี ไอ ดี นะครับ รับ ไอ ดี มาตรงนี้อ่ะตรงนี้เราก็เอาออกไปเนาะนะครับ แล้วก็รับ ไอ ดี ตรงนี้เข้ามาอย่างเงี้ย นะครับ พอมันค้นหาเจอมันก็ส่งข้อมูลกลับไปทั้งแถวเลยสบายแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวลอง test อีกสักอันก็ได้นะครับว่า ถ้าเป็นนะครับ ไอ ดี หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ test ดูนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับลองดูซิมันได้ข้อมูลใครมานะครับ ลองค้นหาดูซิหนึ่ง สอง สามนะครับเนี่ยได้สมชายนะครับได้ข้อมูลของสมชายทั้งแถวเลยนะครับ ไอ ดี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง มาวิ่งมานี่เลยเนี่ยก็ได้สมชายทั้งแถวนะครับ นี่คือเทคนิควิธีการค้นหาข้อมูลแบบหลายชีตนะครับง่ายๆด้วยคำสั่ง text finder นะครับ create text finder นะครับซึ่งใช้ง่ายแล้วก็มีประโยชน์มากๆเร็วด้วยนะครับเร็วด้วยแป๊บเดียวนะครับยังไงก็ไปลองใช้ประโยชน์จากคำสั่งนี้กันดูนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ